วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคึกคืนเรื่องสงกรานต์กันพอมันชื่นชื่นฉลองวันคืนจนยืนเพลงคลานดอกเอ้ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เอาเชิญน้องขึ้นที่มานรำฟ้าสงกรานต์กันว่ามีอะไร เอาเชิญน้องขึ้นที่มานรำฟ้าสงกรานต์กันว่ามีอะไร
ฟังพี่นี่ชวนพี่ชายฟังได้มันเพลินสถานทอถอยชีวิตชีวาเราน้อยน้อยรำแล้วจะลอยลอยความกลางลานดอกเอ้ยพัดทองรักจะร้องรำเต้นภาษาเราเล่นสงกรานต์เอามาสิข้าต้องการสำเริงสำราญกันไป เอามาสิข้าต้องการสำเริงสำราญกันไป
รำคู่อยู่เคียงไกลกันแต่สายสวงมันสวยมันสุดเสียวงามแก้มไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยกลมเกลียวเปรียวเปรียวเปรียวลมดอกเอ๋ยชบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้ลมชม
นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามของผมสบาย
รักคู่อยู่เคียงพี่ชายที่ได้มันสายซ้ายยายขวาเดินตามลำลำขวัญลอยฟ้าไม่ค้างไม่คาสุภาวดีวันสงกรานต์แสนจะน่าสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิสงกรานต์ปีรักพี่ สิ
วันหยุดหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคึกคันสงกรานต์กันเป่าขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนเพลงคลานดอก แม่ มันเต้นฉลองมันเล่น มารับฟ้าสงกรานต์กัน มาไร เอาเชิญน้องพี่มารับฟ้าสงกรานต์กัน มาไร
ฟังพี่มีชวนพี่เชิญฟังได้มันเพลินสถานทอถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยรำแล้วจะลอยลอยความกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นภาษาเราเล่นสงกรานต์เอามาสิ การสงกรานต์กันเป็นไป เอามาสิ การสงกรานต์
รำคู่อยู่เคียงไกลกันแต่สายสวงมันสุข สยงงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยกอดเกลียวเกลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนใจลมชม
นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงาม สบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามสบาย
ผู้อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสั่นไปดวงสายฟ้าเดินทาง วันก่อนฟ้าไม่ค้างไม่ค้างฟ้าวดีวันสงกรานต์แสนจะนาน รักแล้วเป็นสุข ที่ สิเธอ สิสงกรานต์
เพีย
สิ
วัน การหยุดงานสังคมชาวบ้านสิคลาน ฉลองวัน จนเพลงคลานออกเอ้ยมันแม่มันเต้นฉลองมาเล่น
รำคู่อยู่เคียงไกลกันแต่สายสวง สยองงามแก้วไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราลอยกอดเกลียวเกลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้ ลมชม
นางฟ้าหน้าชื่นชมสวยจริงสวยสมงาม สบาย
นางฟ้าหน้าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงสบาย
ที่นี่ละคนเยอะสุดทุกวัดเลย ครับ โอ้สุดยอด ของแท้แล้วหลวงพ่อพรหมเนี่ย
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคึกคืนสงกรานต์กันพอฝันชื่นชื่นฉลองวันคืนจนลืมเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
โอ้ โอ้นากลางของแท้แล้วเนี่ย ของแท้ของแท้เนี่ย
รับฟ้าสงกรานต์กันอะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์
ไปมาทั่วโคราชแล้วเนี่ยของแท้แล้วเนี่ยโอ้โหยาวเหยียดเลย <laughs> ถึงได้ว่าฉันครับ บารมีหลวงปู่พรหมนะครับ โอ้ยาวจริงครับ ของแท้นะครับของแท้ของแท้โอ้โห บารมี หลวงปู่พระเดชพระคุณท่าน พระครูไพศาลธนกิจ ที่ปรึกษารองนายกรอง เจ้าคณะอำเภอกิตติศักดิ์อำเภอสูงเนินนะครับโอ้ของแท้ของแท้ โอ้ยาวเหยียดเลย ไปมาทุกวัดแล้วสูงเนินเนี่ยของแท้อยู่นากลางนี่แหละ โอ้ยาวจริงเลย นี่ส่งไปครึ่งแล้วนี่ครับ ยาวสุดเลย ยาวจะทะลุวัดนะครับถ้าถ่ายครั้งแรกใส่ ทะลุไปรอดวัดเลย สุนทรมันฉันครับ บารมีหลวงปู่พรหมนะครับ ความเลื่อมใสศรัทธาในพระเดชพระคุณท่านนะครับ ที่มีเมตตาต่อลูกหลานชาวบ้านนากลางนะครับ ต่อแถวยาว ครึ่งกิโลได้นะครับ <laughs> ยาวเลยนะครับยาวมาก เดินถ่าย3 นาทีแล้วครับความยาวของแถว โอ้ บารมีเนาะ สาธุบารมีหลวงปู่
ผู้อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนซ้ายย้ายขวาเดินไปบนกันของขวัญลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสุวรรณสงกรานต์แสนจะนานสนุกรำและเป็นสุขทุกที สุขเธอถึงว่าละสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป สิเออถึงว่าแต่สิสงกรานต์ทั้งปีเราก็มีเรื่อยไป
ครับประชาสัมพันธ์นะครับผู้ใดเก็บ กุญแจรถนะครับได้ขอ อนุญาตเอามาคืนกองอำนวยการนะครับ
วันหยุดหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิคลานคึก
หางแถวอยู่นอกวัด
พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลาน
สุดเลย หางแถวยาวถึงประตูโบสถ์
แม่
นอกวัด
มันเต้นเชิญน้องมาเล่น
สวัสดีครับ หางแถวอยู่นอกวัดอยู่เลย
ฟังที่นี่ชวนพี่เชิญควันเดินมันเพลินสถานพอถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยรำแล้วจะพลอยลอยความกลางลานดอกเอ้ยพักโทเราจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์เอามาสิ การสำเริญสำราญใจเป็นไป เอามาสิถ้าต้องการสำเริญสำราญ
เรา อยู่เคียงไกลกันแต่สายสวงมันสั่น มันสั่นสุดสยองงามแก้วไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยกอดเกลียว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 ลมดอกเอ๋ยชบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้ลมชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงาม สบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามผมสบาย
เราผู้อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายความและทาง ของขวัญลอยฟ้าไม่ค้างไม่คาสุภาวดีสวรรค์สม รำแสนจะน่าสนุกรำแล้วเป็นสุข ทุกที สิเธอถึงว่าละสิสงกรานต์ทั้งปีรำกันปีเรื่อยไป สิเธอถึงว่าสิสงกรานต์ทั้งปีรำกันปีเรื่อยไป
พ่อแม่พี่น้อง พวกเขา เรียบร้อย คือว่าสวยงาม พวกที่เคยว่า พวกเขาก็ได้ไปสรงน้ำที่ ในโบสถ์เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วพวกเขาก็ได้มาสรงน้ำพระพุทธรูป ที่เฮาเคารพบูชา ทุกๆมือนี่แหละครับแล้วก็สรงน้ำพระสงฆ์เพื่อเป็นในมงคลแก่พวกเฮาที่ ชาวพุทธ ชาวบ้านนากลางที่เคยเห็นเป็นในประจำในทุกๆปี เอาแถวกันมาเด้อครับ
วันหยุด
โอ้แถวยาว
การหยุดงานสังคมชาวบ้านสิคลาน
ให้บุญเอาบุญกุศลนำกัน คือว่าสิ่งไหนที่เป็นในประโยชน์เป็นในบุญเป็นในกุศลก็ พวกเราพากันเฮ็ดกันทำแต่สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อหนึ่งที่มื้อใหญ่มื้อโต แล้ว ก็มื้อวันที่ 19แล้วครับ เป็นมื้อใหญ่มื้อโตอีก พวกเขาสิได้ฟังลำ พวกไอ้นักร้อง มาเต้นลำให้ทุกใจ ชาวตำบลนากลางและบ้านอื่นบ้านไกลที่เพิ่น ได้มาทำบุญทานในกุศลนำ ก็พวกเขาก็มากันในพากันในมาเฮ็ดมาทำ พวกเขาก็ มื้อนี้ก็เอาบุญเต็มที่แล้วครับ เต็มที่เพราะว่า พวกเขาก็เฮ็ดตั้งแต่เช้ามาเลยคำนี่แหละเอาบุญเอากุศล ที่เป็นประโยชน์ใส่ตัวเจ้าของ นั่นแหละเอาพวกน้ำสงทาพระคุณเจ้าพระพุทธรูปพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นในที่เพิ่น ทำใจ ใน การในทำบุญทานกุศล ของพวกเราชาวพุทธพวกเราในพากันเฮ็ดกันทำไป นั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง น่าอุ่นอกอุ่นใจ คือว่าพ่อแม่พี่น้องก็ตั้งจิตตั้งใจทุกคน เข้าแถวมาเป็นระเบียบเรียบร้อยบ่ต้องไปญาติไปชิงกัน ตรงที่มันสวยงาม มี สุขกายสุขใจของไอ้พวกเราใน ทำบุญในครั้งนี้ก็ พ่อแม่พี่น้องก็นั่งอยู่ทางนอกก็หลายเนาะครับ บ้านเฮาเป็นในประจำในทุกๆปี คือว่าวันพระในที่พวกเขาเคยเห็นใจทำบุญ ประจำใน ชาวบ้านนากลางของพวกเขา พวกเขาก็ ชาวพุทธศาสนิกชนได้ร่วมบุญร่วมกุศลเป็นในทุก ครั้งทุกคราวนะครับ สรงน้ำสรงพระ พระพุทธรูปที่พวกเราสักการะกราบไหว้ เพื่อเป็นใน ที่พึ่งทางใจ ของพวกเรา พากันเดินทางไป ถือของ ไปไว้เพื่อ ป้องเนื้อป้องโตนะครับ เข้าท่าอยู่ ขอ ความยินดี มีแต่ได้ความสุขความเจริญเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมบุญในมื้อนี้ก็ พวกเราพากันเฮ็ดกันทำตามประเพณี